แล้วโทรที่เคาน์เตอร์ อะไรก็จะสะดวกขึ้นเพราะเป็น member อันนี้คือเป็นบุคคลสำคัญของเรา เพราะฉะนั้นในฐานะที่เป็นกรรมการอำนวยการและส่วนภูมิภาคนะครับก็จะแบ่งโครงสร้างทั้งหมด ทั่วประเทศไทย เป็นสิบสองภาค
สิบสองภาคตามภาคการแบ่งการปกครองของ
การปกครองเป็นสิบสองภาค ภาคอีสาน ภาคอีสานนี่มีทั้งหมดสามภาค เริ่มจากภาคที่ห้า เขาเรียกว่าโซนอีสานใต้ทั้งหมด เลยชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษ เขาเรียกว่าโซนอีสานใต้ นี่ภาคห้า ภาคหกอีสานเหนือให้จำไว้เลยนะใน member เราเนี่ยถ้าไปในส่วนนี้ผมแจ้งไปหมดว่าเรา เรามีตามีเสื้อมีอะไรไปนี่ความเชื่อมโยงในเรื่องอาสา
อีสานเรามีภาคห้าหกเจ็ด
มีภาคห้า ภาคห้าภาคหกภาคเจ็ดภาคหกอยู่ที่
อ่า
ขอนแก่น
อ๋ออีสานบน
อีสานบน มีคุณไพโรจน์สำนักงานอยู่ที่ขอนแก่นส่วนโคราช อยู่ที่ ไม่ใช่คุณหญิงเนาะคุณแม่รอมณีจุจนพันธ์ สาววาลิน สาววาลินแต่ว่าไปแต่งงานเป็นเศรษฐี อยู่ที่โคราชแถวภูเขาอะไรเขียวๆเดินนะ
วังน้ำเขียว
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 อย่าพูดดังคุณแม่กองมณีมีที่เป็นพันไร่
รีสอร์ท
อยู่ตรงนั้น ลูกเขยคนโตเป็นเจเล ตำรวจ อ่าอันนี้คือแนะนำครับท่านที่เคารพครับ ผมว่าผมจะใช้เวลาตามกรอบที่ตั้งหก วิสัยทัศน์พันธกิจไม่จะไม่เอ่ยเพราะว่าอยู่ในเอกสารให้ท่านไปศึกษาท่านประสงค์
ครับ ครับ ท่านประธานบอกว่ารายละเอียด detail เรื่องโครงสร้างเรื่องนโยบายวิสัยทัศน์อยู่เอกสาร
อยู่ ยุทธศาสตร์
ท่านกลับไปนี้อ่านอีกรอบหนึ่ง
อันนี้อันนี้ขออนุญาตยุทธศาสตร์เนี่ยไปทำมาจากไหนครับ ท่านเพชร ผมในฐานะที่เป็นคนทำนโยบายกระทรวงพมด้วย มันมีสองประเภทการทำนโยบายนะครับก็คือ top down
ครับ
top down คือว่า จากบน ลงมาล่าง ที่นี่ bottom up จากล่างไปถึงบนเพราะฉะนั้นเรื่องนโยบาย เขาเรียกว่ากรอบแนวคิด มันเป็นนโยบาย ส่วนทิศทางเขาเรียกว่าทิศทางนี้เป็นกรอบที่เราจะเอานโยบายมาแปลงสู่ภาคปฏิบัติ เราไปทำกันที่เมืองกาญครับ สามวันสามคืน แต่ไม่ไม่ได้ทำแบบหูดับตับไหม
<laughs>
เหมือนไปทำอยู่ที่ประเทศลาว ดร.เนรมิต ไปเป็นผู้สองซอดคนผู้คัดแน ทำเชี่ยวชาญ อยู่ที่ประเทศลาวอย่าพูดมาก ทำสามวันสามคืนหูดับตับไหม เพราะว่า เหล้าสี่สิบห้าดีกรีตับไหม <laughs> โอ้โห
ครับครับท่านประธานครับ เนื่องจากว่า
โอเค
เวลาจำกัดนิดหนึ่ง
เวลา อ่ะ
เอ่อท่านชี้ให้เราเห็นนะครับว่าการเคลื่อนของสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยท่านเน้นที่จากข้างล่างขึ้นข้างบน
ข้างล่างขึ้นไป
เราอยากเห็นอะไร อยากได้อะไร ข้างบนตอบสนอง ทำเป็นแนวปฏิบัติอย่างที่ท่านบอกให้พวกท่านไปอ่าน และที่สำคัญที่สุดท่านได้ชี้ให้เราเห็นว่า กรรมการอำนวยการล้วนแต่เป็นคนผู้มี บารมี เป็นผู้ที่สามารถจะเชื่อมโยงแหล่งทุนแหล่งทรัพยากรในระดับบนมาให้เราไปสู่การปฏิบัติ แบบนี้ดีไหมครับ อย่างเที่ยวนี้แหล่งทุนใหญ่คืออะไรครับ กองสลาก ปีหนึ่งเขากำไรปีหนึ่งเป็น
หมื่น
หมื่นล้าน
อย่างนั้นเถอะครับ
กำไรหมื่นล้านเราเอาเงินกำไรมาส่วนหนึ่งเพื่อให้พวกเราคิดงานว่าเราจะเคลื่อนสวัสดิการชุมชนสังคมในกลุ่มพวกเราอย่างไรโดยเราเป็นแกนนำจิตอาสานี่ท่านประธานได้ชี้ให้เราเห็น ปรบมือดังๆให้ท่านครับ
ครับผม ไม่เพียงเท่านั้นครับ ต่อไปเราจะชวนแต่ท่านประสงค์ว่า
ครับท่านครับ
เออที่ท่านเสียสละเวลาเนี่ยนะครับ มา ภาคโลก ภาคเมีย
ครับ
ภาคไทยภาคหน้ามา เสียสละมาตรงนี้เนี่ยเอ๊ะมันจะ คุ้ม กับที่เราใช้เวลามาไหม
เราใช้เวลา
อันนี้ประเด็นประเด็นหลักครับ ต่อไปเราจะโยงให้ดร.สมชายว่าต่อไปเนี่ย ทำไมเจียไต ซีพีพูดจะพูดนาน
ครับ
เพราะว่าในกรรมการอำนวยการเรามีเครือข่ายอยู่ที่กรรมการอำนวยการสหพัฒน์ ท่านรู้ไหมว่าสหพัฒน์นี่เขารวยขนาดไหนที่สว่างวีระวงศ์มีที่อยู่พันสองพันไร่ คาดว่าเสร็จนี้เขาจะขยายออกเป็นนิคมอุตสาหกรรมที่ตรงนั้นเป็นกรรมการเป็นประธานเพราะฉะนั้นเพื่อให้กระชับผมจะให้ท่านเห็นว่าภาพของสภาสังคมสงเคราะห์ที่จะเชื่อมโยง กับวิถีชีวิตของเราเนี่ย เราจะทำอย่างไร
ครับ
จะทำอย่างไร เพราะฉะนั้นผมคนหนึ่งจะเป็นตัวเชื่อมท่านประสงค์
ครับ
ผมไม่แน่ใจเรื่องอีกสมัยนี้นี่หมดท่านประสงค์ ส่งไม้ผ่านต่อซะเนาะท่านประสงค์เลย อันนี้คือคือสิ่งที่คิดไว้ในใจว่าเออคนต่อไปที่จะ ถือไม้วิ่งวิ่งต่อไปเป็นผลัดเป็นผัดเนี่ยต้องมองคนท่านเพ็ญพักตร์สีทองเป็นเลขาธิการส่วนภูมิภาคคนเดียวนะครับที่เข้าไปนั่งใน
ครับ
แม่บ้าน มีงบประมาณบริหารเป็นพันล้านนะครับ
อืม
เอา หัวหน้าส่วนผอ.การท่านรู้ไหมว่าในสภานี้เงินเดือนเท่าไหร่ครับ ในสภาเป็นเงินเดือนนี่หกหมื่นนะครับ ผู้อำนวยการบริหารสำนักงานกลาง ใหญ่เป็นแม่บ้าน
ครับ
เพราะนั้นงบเขาเรียกว่างบรูทีนหรืองบประจำที่ใช้จ่ายในเดือนเนี่ยโอ้โหมากมายค่าน้ำค่าไฟเดือนมันเป็นเจ็ดแปดแสน อันนี้คือสิ่งที่จะ เพื่อ โยงเข้าไปสู่พวกเราว่าสภาภาพมันเป็นยังไง ในวันนี้คิดว่าท่านคงจะได้ทราบว่าตัวตนหรือภาพ หรืออะไรต่อมีอะไรเป็นอย่างไรผมได้ฉายแล้วเอกสารแนะนำให้ท่าน
ท่านประธานเดี๋ยวการบูรณาการเครือข่ายเดี๋ยวจะให้ท่านต่อจาก
อ่ะ
ท่านดรสมชาย
ใช่ ครับ
นะครับ ท่านชี้เราเห็นว่าท่านจะพยายามดึงทรัพยากรงบประมาณที่มีในภาคเอกชนที่มาเป็นนายทุนให้กับสภาสังคมสงเคราะห์เนี่ยเอามาเชื่อมกับพวกเราแล้วเดี๋ยวตอนท้ายจะให้ท่านบูรณาการบอกว่าจะเอามาเชื่อมยังไงจะเพื่อการบูรณาการ ครับท่านประธานครับ
โอเค โอเคครับ ผมขออีกสองนาทีเดี๋ยวจะโยงให้ท่านดรสมชาย ครับ ภารกิจที่สำคัญท่านรู้แล้วว่าภารกิจของสภาหนึ่ง การให้ความสงเคราะห์ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากผู้ประสบภัยพิบัติเรื่องส่งเสริมศาสนาศิลปะวัฒนธรรมเรื่องพัฒนา เพราะฉะนั้นมาถึงจุด ที่เข้ามาถึงวันนี้ก็คือว่าเมื่อปีสองหก ฟังดีๆครับ เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
หกสิบสอง
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สภาทำโปรเจกต์เข้าไป ขอผ่านครม.ของบประมาณมาสนับสนุนภารกิจ
อืม
เรื่องการสงเคราะห์เรื่องการพัฒนาเรื่องการ ส่งเสริมศาสนาจริยธรรม ได้เงินมาไม่มากครับ ได้เงินมา สี่ร้อยล้าน
อืม
เราขอเป็นภาพรวมทั้งหมดนั้น หกพัน ล้านจากกองสลากการกุศล ให้มา หกพัน ล้านครับ
โอ้หกพันล้าน
เวลา หกพัน ล้าน แต่ว่าในส่วนสภาเราแบ่งมาได้ สี่ร้อย ล้าน
อืม
สี่ร้อย ล้านทำโครงการสองโครงการคือโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน กับโครงการส่งเสริมพัฒนาคนพิการ ใช้เงิน สี่ร้อย ล้านในช่วงปี สองห้าหกสอง ถึง สองห้าหกสี่ สิ่งที่ผมจะชวนเชิญท่านก็คือว่าที่เหลือในปีหน้าเราจะต้อง สุมหัวโสเล
อืม
หากิจกรรมที่จะต้องส่งเสริม จึงมาสู่ดอกเตอร์สมชายเมื่อเดือนที่แล้วครับ เราได้ตั้งกลุ่ม จิตอาสา เกษตรอินทรีย์วิถี เศรษฐกิจพอเพียงมีทรัพยากรบุคคลที่เป็นโมเดลเป็นตุ๊กตาที่เราจะจิตอาสาไปช่วยเหลือซุกยู่อุ้มสู้สนับสนุนแชร์ในประสบการณ์ในสิ่งที่เราจะทำให้คุณภาพชีวิต
ครับท่าน
ให้ดีขึ้นเงินเหลืออยู่ประมาณ ร้อยกว่าล้านยังพูด
อืม ครับ
และวันที่กลางเนี่ยผมนัดกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ว่าเราจะไปสุมหัวโสเหล่ว่าเราจะดึงทรัพยากรเหล่านี้มาใช้ เพื่อสนับสนุนภารกิจกิจกรรมนี้ได้อย่างไรนะครับสุดท้ายจริงๆก็คือว่าให้ให้ท่านเห็นว่าภาคสภาเนี่ย มันจะมีอะไรเช่นโครงการต่างๆท่านประสงค์ โครงการน้ำพระทัยพระราชทานนี่ถือว่า งบประมาณเยอะนะครับ
ครับ
โครงการแม่ดีเด่นแห่งชาติ โครงการแม่ดีเด่นแห่งชาติเป็นต้นคิดของสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นโครงการใหญ่
ครับ
ทั่วประเทศมีแม่ดีเด่นทั่วประเทศทุกทุกหัวระแหง เต็มไปหมดท่านจะเห็นว่า เมื่อวานเมื่อวาน
ครับครับชมรมแม่สมาคมแม่ดีเด่นของจังหวัดอุบลมา
สมาคม
สวยงามมาก
เป็นขุมเป็นกำลังเป็นทรัพยากรที่เราจะเป็นเครือข่าย มาช่วยในภารกิจเหล่านี้ได้นะครับ
ครับ
กองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชนผมจะเข้ามาจุดจุดนี้เพื่อให้ทั้งหลายได้ทราบว่าท่านเพชรนะฮะ ท่านดูแลเอกชนทางนั้นว่า ผมจะส่งว่า แบบฟอร์มที่จะทำให้เป็น member ของสภาเพื่อที่เราจะเชื่อมโยงตรงนี้ได้
ครับ
ก็คือว่ากองทุนร่วมใจสงเคราะห์ชุมชนมีงบที่สภา ตัดออกมาเพื่อสนับสนุนในส่วนภูมิภาคนี้ หกล้านไม่มากนะครับทีนี้ถ้าเราเป็น member มาทำภารกิจ สี่ห้า ตัวด้านสงเคราะห์ด้านพัฒนาด้านแก้ไขและก็ศาสนาจริยธรรมนี่ เออปีละหกล้านนะครับ โครงการหนึ่งสูงสุดได้ไม่เกิน แปดหมื่น มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะทำงาน วันคนพิการวันอาสาสมัครดีเด่น เยอะแยะหลายอย่างเพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับ
ครับ
เพื่อให้ ท่านทั้งหลายได้เสียสละมาวันนี้ได้รู้จักกับสภา ได้รู้จักกับสภาว่าไปยังไงมายังไงทำงานอะไรอย่างไรส่งผลอะไรอย่างไรต่อภาค ประชาชนของเราด้านหลังครับ มีทีมของสภาสังคมสงเคราะห์ถ่ายทำเป็นสารคดี ไหลเข้าไปสู่สภาที่นั่งอยู่นี่นะครับเพราะฉะนั้นสื่อตัวนี้จะเป็นตัวเชื่อมโยงให้เกิดความเข้าใจระหว่าง พวกเราสมาชิกที่เข้าอบรมในวันนี้เพราะฉะนั้นผม ผม ฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการประสานงานส่วนภูมิภาคชื่นชมดีใจ
ครับท่านครับ
อย่างล้นเหลืออย่างสุดฤทธิ์ที่ท่านทั้งหลายได้เสียสละมาร่วมเพื่อที่จะเราร่วมเรารวมเราร่วมประสาน
ครับท่าน
ให้ภารกิจต่างๆที่พวกเราเนี่ย
ครับ
จะได้ช่วยคิดทำกันให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
ผมในฐานะเป็นผู้ประสานครับก็ขอขอบคุณก็นำเสนอภาพภารกิจของนโยบายกรอบแนวคิดทิศทางกับภารกิจทั้งหลายเพื่อให้พวกเราได้ร่วมกันทำภารกิจเพื่อเราเพื่อประเทศชาติเพื่อสังคมขอกราบขอบพระคุณครับ
อ้าวปรบมือดังๆให้ท่านประธานของเราครับท่านชี้เราเห็นว่าวัน